ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเจ้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย
กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการทั่วถิ่นแดนไทยค่ะ
เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ
วันนี้จะขอพาคุณผู้ชมไปเปิดประตูสู่วิถีไทยในเมืองท่าแห่งทิศเหนือ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เชื่อว่าคงมีใครหลายๆคนยังไม่เคยไปสัมผัสหมู่บ้านที่ถูกซ่อนเร้นโดยธรรมชาติอย่างบ้านน้ำลี จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้แน่ๆเลยค่ะ ออกจากตัวจังหวัดอุตรดิตถ์ใช้ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่ห้า อุตรดิตถ์เขื่อนสิริกิติ์ตรงไปประมาณ สาม กิโลเมตร ถึงแยกวังศรีสูบ เลี้ยวขวาไปอีกประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าแยกบ้านเด่นดาน บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบเจ็ด ตรงไปอีก สามสิบห้า กิโลเมตร ก็ถึงบ้านน้ำลีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกวันพฤหัสเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ ออกมาเที่ยวไทยกันให้ครึกครื้นในรายการทั่วถิ่นแดนไทย และวันนี้แฟรี่มาอยู่ที่บ้านน้ำลีตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งที่บ้านน้ำลีแห่งนี้แหละค่ะ จะมีวิถีชุมชนแบบการเกษตรกรรมค่ะ แต่ในการจะออกเดินทางไปเยี่ยมชมวิถีชุมชน การทำมาหากิน หรือว่าจะรวมไปถึงนะคะ ไปชมกันว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีความเป็นอยู่อย่างไร มีการปลูกพืชอะไรบ้าง จะเดินทางโดย อี ฮอป Off Road ค่ะ แหมเขามีเส้นทาง อี ฮอป Off Road แบบนี้แฟรี่ก็ตื่นเต้นและก็อยากจะออกไปเดินทางแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ฟังแล้วผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ที่นี่เขามีการอาบแสงตะวัน มีการอาบใบตอง และก็วารีบำบัดค่ะ แหมฟังแค่นี้แล้วที่บ้านน้ำลีแห่งนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
บ้านน้ำลีเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในหุบเขาสลับซับซ้อน บริเวณกลุ่มเขาภูพญาพ่อ รอยต่อระหว่างจังหวัดแพร่และอุตรดิตถ์ค่ะ และเพราะว่ามีพื้นที่ตั้งติดกับแนวเทือกเขา ต้นกำเนิดของทรัพยากรธรรมชาติ ทำให้บ้านน้ำลี มีป่าไม้โอบล้อมหมู่บ้าน และลำธารที่อยู่ล้อมรอบหุบเขา สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่เกษตรกรรม ที่เป็นอาชีพหลักของชุมชนค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ้าวครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่เองค่ะนี่ก็คือคุณหมอกฤษณะนะคะซึ่งนอกจากจะเป็นคุณหมอที่สถานีอนามัยบ้านน้ำลีแล้วก็ยังเป็นสมาชิกกลุ่มโฮมสเตย์บ้านน้ำลีด้วย
ครับ เรียกพี่ณละกันครับ
พี่นะโอ้โหดูใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อขึ้นมาทันทีค่ะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าคงต้องรบกวนให้พี่ณพาแฟรี่ไปเป็นไกด์ให้หน่อยนะคะวันนี้
อ๋อ โอเคครับ อ๋อได้เลยครับได้
โอ้ค่ะจะเดินทางโดย อี หอบ ออฟโรดใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับอีหอบคันนี้เลยครับจะเป็น
โอ้คันนี้เลยเหรอะคะโอ้ยแล้วทำไมต้องเป็นอีหอบด้วยอะคะพี่นะคะ
ครับ รถอีหอบหรือรถถ้าภาษากลางเขาเรียกว่าอีแท็กนะครับเขาจะมีไว้สำหรับเข้าห้วยเข้าไร่เข้านานะครับและมันสามารถถอดได้เราก็ใช้ประยุกต์มาเป็นรถนำเที่ยวซะ
อืม อ๋อ แต่ว่ามีเส้นทางแบบออฟโรดด้วย
มีครับก็เป็นเส้นทางแบบเข้าไร่เข้านาครับเราก็เลยว่าเป็นเส้นทางออฟโรดไปเลยครับผม
อ๋อเหรอคะ พร้อมแล้วค่ะลุยเลยได้ไหมคะ
ลุยได้เลยครับอ่า
<laughs> งั้นขึ้นเลยดีกว่าค่ะอีหอบตื่นเต้นยังไม่เคยลองเลยต้องลองขึ้นอีกแล้วค่ะไป
โอเคครับ
ฟังดูไม่ธรรมดาเลยนะคะ รถอีหอบหรือว่ารถอีแต๊กคันนี้มีอะไรให้ได้สนุกแล้วก็ตื่นเต้นอีกแน่นอนค่ะ รถอีหอบพาเราวิ่งผ่านหมู่บ้านเป็นที่แรก เพราะพี่นาบอกว่าอยากให้เราได้ดูสภาพบ้านเรือนแล้วก็ความเป็นอยู่ของคนที่นี่กันก่อนค่ะ
ห้าหกโมงก่อนกินมาเงี้ย
อ๋อห้าโมง อืม
มอไซค์
นั่งชมบรรยากาศหมู่บ้านมาจนเพลิน แป๊บเดียวก็มาถึงหน่วยจัดการต้นน้ำน้ำลีค่ะ อยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น สถานที่ที่นี่ก็มีความสำคัญกับชุมชนบ้านน้ำลีเป็นอย่างมากค่ะ
ถึงแล้วค่ะนี่ก็คือจุดแรกนั่นก็คือหน่วยจัดการต้นน้ำที่น้ำลีแห่งนี้แหละค่ะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเข้าไปด้านในดีกว่าค่ะ
ครับผมเชิญเลยข้างในเลยครับ
ค่ะ อ้าว
อ้าว
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะถามเกี่ยวกับที่หน่วยจัดการต้นน้ำนี่แหละค่ะว่าจริงๆแล้วเขาก่อตั้งมามีจุดประสงค์ยังไงคะพี่นก
อ๋อ เพื่อฟื้นฟูป่านะคะ ที่ว่าเสื่อมโทรมเป็นป่าภูเขาโล้นที่มีแต่หญ้าคา
อืม
พวกเราก็เลยปลูกป่า ปลูกหญ้าแฝกเสริม เพราะว่าเรากันดินสไลด์ลงมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ปลูกแฝก แล้วเราก็เอาเป็นก้าไม้พวกกระถินอะไรที่มันโตไวเราจะไปปลูกเสริม
หน่วยจัดการต้นน้ำน้ำลีดูแลโดยกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่นี่เขาทำหน้าที่เหมือนโรงเพาะชำขนาดใหญ่ เพราะจะนำเมล็ดของต้นไม้ยืนต้นหลายชนิด เช่นประดู่ มะค่า สักทอง เอามาเพาะเป็นต้นกล้า แล้วก็นำเอาต้นกล้าเหล่านั้นไปปลูกในป่า เพื่อช่วยซ่อมแซมแล้วก็ต่อเติมพื้นที่ว่าง ให้เป็นพื้นที่สีเขียว เสริมสร้างระบบนิเวศของป่าไม้ให้สมบูรณ์เพิ่มขึ้นค่ะต้นกล้าที่เพาะไว้ก็มีด้วยกันหลายช่วงอายุนะคะ แต่ต้นที่สามารถนำไปเพาะปลูกในป่าได้ ต้องมีอายุหนึ่งปีค่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าต้นกล้าที่มีอายุหนึ่งปี สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ หรือพูดง่ายๆ ก็คือสามารถเจริญเติบโตได้ในธรรมชาติ โดยไม่ต้องอนุบาลแล้วค่ะ
อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์อุทกภัยดินถล่มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จริงแล้วเกิดปีไหนอะคะพี่นก
ปีสี่เก้าอะค่ะ
อุ้ยตอนนั้นเสียหายเยอะไหมคะ
ที่ ประมาณ สองพัน ไร่ที่ดินสไลด์ลงมานะคะที่ในพื้นที่น้ำลีนะคะ
เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ให้กับชุมชนแห่งนี้เลยค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านไปกว่า สาม ปี หลังจากเกิดเหตุการณ์ดินโคลนถล่มทำให้ห้วยน้ำลีและลำห้วยต่างๆ บริเวณที่ได้รับผลกระทบ มีขนาดลำห้วยที่กว้างขึ้น กลับกลายเป็นสภาพที่มองดูแล้วก็สวยงามกว่าเดิม ทำให้หน่วยงานของภาครัฐได้เข้ามาร่วมกับชาวบ้าน บุกเบิกวางแผนแนวทางการฟื้นฟู โดยดึงเอาเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาช่วยริเริ่มการท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่ ทั้งน้ำตก จุดชมวิว ทิวเขาภูพญาพ่อ รวมทั้งเส้นทางอีหอบออฟโรด ที่เราได้สัมผัสมาบ้างแล้ว จึงเกิดเป็นโครงการส่งเสริมการสร้างกลุ่มโฮมสเตย์บ้านน้ำลีขึ้นในปัจจุบันค่ะ งานนี้แฟรี่ของเราก็ขอมีส่วนร่วมปลูกป่ากับเขาซะหน่อย เลือกต้นกล้าที่จะปลูกได้แล้ว ก็ไปกันต่อเลยค่ะเพราะพี่ณจะพาเราไปชมความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติกันอีก ที่น้ำตกตาดยาวค่ะ นั่งรถอีหอบเข้ามาสักพักก็ได้ที่เหมาะๆสำหรับปลูกกล้าไม้ที่เตรียมมาแล้วค่ะ เจอพี่ๆชาวบ้านเขาก็กำลังปลูกกันอยู่พอดี เลยขอเข้าไปทำดีกับเขาด้วยค่ะ
พี่นกบอกว่าถ้าเกิดว่าปลูกต้นสักเนี่ยต้นสักสามารถ ทนต่อการเกิดไฟไหม้ป่าได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะปลูกต้นสักค่ะ
ห่างจากจุดที่ปลูกกล้าไม้ไม่ไกลนักก็มาถึงน้ำตกกันแล้ว
อีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต้องมาพักผ่อนค่ะ ก็คือด้านหลังของแฟรี่เลยค่ะ น้ำตกตาดยาวค่ะ แล้วก็จะมีการไหลไปเป็นลำห้วยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้วยน้ำลี สุดท้ายเลยก็คือที่ห้วยไทรงาม เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญนั่นเองค่ะ มาจากจุดนี้แล้วค่ะ โอ้ยสบายจังเลยค่ะ มาพักผ่อนตรงนี้
โอ้งามพร้อมสิ้นแผ่นดินสองฝั่งเปรียบดังวิมานอุตรดิตถ์คือแดนสำราญเหนือลำน้ำน่านด่านตาลไหลมา จำได้แค่เนี้ย
เที่ยวกันจนเหนื่อย ขอพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าจะพาไปผ่อนคลายสบายอารมณ์แบบสปาธรรมชาติกันค่ะ